ถูเออถูถูถู ถูดีๆถูดีๆกราบลงด้วยกราบลงด้วย อืม เออถู ไม่ไม่ไม่เข้าไปพอแล้วพอแล้ว มามามา ไม่เล่นไม่เล่นไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่ของเล่นนั่นน่ะนะ ทุแล้วก็มาทุแล้วก็มานะ หืม อ่ะทุแล้วก็มาทุแล้วก็มาอย่าไปโยกอย่าไปโยก อ่า มามาพอละอ่ะไปไหนรถเราอยู่ไหน
ฮะ
ไหนไหนดูเหมียวดูเหมียวหน่อยดูเหมียว เห็นเหมียวไหม เอาเอา เอา เอาเหมียวจะกัด เอา เอาเอามา
จัง
หืมเหมียว อ๋อนี่ช้างเออนี่ช้าง ไม่เอาไม่เอาไม่เข้าไปไม่เข้าไปสกปรก สกปรกสกปรก
หู
อืมอ่าหลวงปู่เออทุโอ้ รู้จักเถอะ จะทำอะไร อืมปัดปัดเออปัดออก อืม อืมหลวงปู่สาธุด้วยสิ อืมอืมพอแล้วไม่เล่นไม่เล่นไม่จับไม่จับ มามามา มาออกมา มามาออกมา ไปไป
หู
เอาไป
หู
เออทุทุนั่นแหละ ทุทุนั่นแหละ ไม่จับไม่จับ อืม เอาไม่จับไม่จับ พอแล้วเปื้อนเปื้อน อืมไม่แกะไม่แกะไป พาไปเล่นรถเราคนนี้ รถเราอยู่ไหนไปดูไปดู จะไปไหน ช้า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  จะไปไหน
พระ
พระในพระ หืม จะไปไหน อ่ะเดี๋ยวพาเดินไปดูตรงนู้นไปเดินไปดูดู ไปดูตรงนู้นหน่อยดูไปเดินไปเดินไปมา เดินมาเดินมาเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ นู่นนู่นนู่นจะไปนู่นนู่นเดินไปดูสิ มีอะไรตรงนั้นน่ะ เดินไปดูสิ จะไปไหน <laughs> จะไปไหน จะไปไหน ไม่เล่นนะ ไม่เล่นเอาวางไว้เออ อืม อันนั้นก็ไม่เล่น วางไว้ที่เดิม อืมไม่ใช่ตังออมสินวางไว้วางไว้ อย่าไปซ่อนอย่าไปซ่อนเอาวางไว้ดี อืม เอา หายแล้วนะ อืมไหนอันนี้ดอกอะไรเนี่ย นี่นี่ดอกไม้อะไรนี่ <laughs> อืม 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 อย่าไปหยิบนะ เข้าไปไม่ได้เข้าไปไม่ได้ เข้าไปไม่ได้อย่าไปหยิบนะอย่าไปหยิบนะ อืมไม่ใช่ของเล่นเด็กอย่าจับอย่าจับ ไปดูสิ อย่าจับนะ
จับ
อืม
นะ
อืม อันนั้นเขาเรียกอะไร
เด็ก
อืม
สอง
อืม
เด็ก
อืม
เด็ก
เดินวนทำไม นับนับเออนับดูอ่ามีกี่อัน
หนึ่ง
หนึ่ง ไหนสองอยู่ไหน
สอง
สองเอออันนี้สาม ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นดูทางด้วย หืม ใจเย็น ล้มเลยนะล้มเลยนะโอ้เก่งเหรอวะ เก่งเนี่ยโอ้ เก่งเก่งเก่ง หืม อ่ะอ่ะเออช้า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  เฮ้ยเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งจะตกตกตก ตกตกอ่ะอ่ะค่อยๆลง เออไป โอ้เห็นนกไหมนะ นกอยู่ไหน นู้นนกอยู่ข้างบน ไหน อืม อืม ทุทุทุทำไงล่ะ โอ้นกนกนก ไปไหนพอแล้วพอแล้ว อ่ะสาธุสิสาธุเร็ว สาธุเออโอ้ อืม ทำไงครับนี่ จะไปไหนไม่ไปไม่ไป ไม่ไปไม่ไป จะไปไหน ระวังล้มระวังล้มดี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  เออ เอามาแอบดูทำไม เอาออกมาดีออกมาดี จะไปไหน จะไปไหน อ่าไปส่องตรงนี้อ่ะไปส่องตรงนี้ อ่าไปส่องตรงนั้นแหละเออ อ่าส่องดูส่องดู เห็นไหมอ่ะย่อลงดู เออ หาอะไร หาอะไร หาทางเข้าเหรอเอาไปไป โอ้คนไม่เห็นทางเข้า เอา เอา เอาไม่ต้องวิ่ง หยุดหยุดหยุด หยุดก่อนหยุดก่อน อืม หยุดรอก่อน โอเคไปสาธุหน้าโบสถ์กันไปไปไปสาธุหน้าโบสถ์ มาจะพาไปสาธุ อืมสาธุนะ อ่าอ่ามามานี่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 เห็นไหมนี่เห็นพระไหมนี่ข้างในนะ เห็นพระข้างในไหมน่ะนู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่นมองเข้าไปข้างในนะ อ่าสาธุอ่ะ อาจารย์สาธุ นู่นนู่นนู่นข้างในนะสาธุ อ่า สาธุครับ พูดด้วย ไม่ไม่ไม่ขึ้นไปไม่ได้ ความจริงขึ้นไปไม่ได้ ขึ้นไปไม่ได้ไม่เอาไม่เอาสกปรกมันมีขี้นกมันมีขี้นก ไม่เอาสกปรก อืมอันนี้ รถตัวเองเนี่ย อืมไป ไปไปไปขี่รถต่อไป ไปขี่รถต่อไป ไปไป
บ้าน
เออกลับบ้านกลับบ้าน อืม อ่าบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไป
อืมบ๊ายบายไปอ่า รถเราอยู่ไหนรถมอเตอร์ไซค์เราอยู่ไหน นู่นรถมอเตอร์ไซค์อยู่นู่น นู่นนู่นนู่นจำทางได้ไหมเนี่ย ทางนู้นทางนู้น ทางนู้นทางนู้น มอเตอร์ไซค์อยู่ทางนู้น เดินไปทางนู้นนู่น เห็นไหมมอเตอร์ไซค์ นู่นอยู่ทางนู้นนู่นเดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปก่อน เดินไปก่อน เดินดีๆ ทำไมเดินอย่างนั้น นู่นมอไซค์น่ะ อืม อืม โอ้ยเหงื่อออกเต็มเลยอาบน้ำมา อาบน้ำมาเมื่อกี้เหงื่อเต็มเลย อย่าวิ่งอย่าวิ่ง ไม่วิ่งช้าๆ เดี๋ยวล้ม อ่าสาธุแล้ว สาธุแล้วไปเออสาธุแล้วกลับบ้าน อืมกลับบ้านกลับบ้าน อืมกลับบ้าน นะไป เอาไม่กลับเหรอ ไม่กลับเหรอ เสียงอะไร